โอ้ยพี่น้อง
ว้าว
<laughs>
เอ้
โอ้ยหลังใดก็คุยคุยแต่นั่น
ย ปวดปวดเนาะ
ป๊าดเอามาใกล้ๆ
เอาอย่างนี้มันหลายแค่สาวอย่างนี้
โอ้
แหม่
พี่น้อง
โอ้ย เอา เห็นแล้วเอาแล้ว เฮ้ย ว่าไง งามมอพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับผม
ค่ะ
วันนี้มาพอกันช่วงค่ำๆแรงๆบรรยากาศดีๆ บรรยากาศนี่ก็สุดยอดเนาะ
บ่ซั้นได้ค่ำกะด้อเนาะค่ะพี่น้อง
ครับผมอีตะเวนเพิ่นกำลังรับขอบฟ้าไปองหันนี่เด้อพี่น้อง
จ้า ไป มายามสะดุ้งกันค่ะ
นี่ก็พาพี่พาน้องมายามสะดุ้งเด้อพี่น้อง
อ่า อยู่อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยาคือเก่าเด้อจ้ะ
ครับผมยังไงก็เป็นรุ่นกันพี่น้องเอา หลังแรกหลังแรก
หลังแรก
หลังแรกแหกหมันมองเก่าเด้อพี่น้องสะหน่วยเก่าหมันคือเก่า เบิ่งแตะป่าโลดสาวจะแต้ม บ่ได้
มื้อนี้ก็อาจสิบ่ แจ้งปานใดเด้อค่ะ ลืมไฟหัวหนึ่งเนาะบ่าวต้นเนาะ
โอ้ย
ไปพี่น้อง
เมียเพิ่นเสียละ
คือกินเร็วแท้
จักสิ จักสิหมานบ่หมานปานใด
มื้อนี้เป็นเหยื่อ แบบใหม่เด้อค่ะ
เนี่ยสูตรใหม่
ไปหาซื้อห้ำบ่ได้เนาะบ่าวต้นเนาะ
อืมโอ้พี่น้องนี่
ได้หลายอยู่ค่ะ ปลาน้อยค่ะพี่น้อง
ปลาน้อยปลาน้อยกับกุ้งครับพี่น้อง
ค่ะ
หลังแรกแหกหมาน นะอืม พี่น้อง
หัวอาหารปลาดุกค่ะพี่น้องมื้อนี้
ครับผม ใส่ไว้อีกเด้อแต่ยามรอบสองพี่น้อง ต่อกันหลังสองเลย ไป ไปแล้ว
หลังที่สองค่ะพี่น้อง น้ำเพิ่นอยากแห้งแหน่เนาะพี่น้อง
ครับผมไปพี่น้องผมเบิ่งป่าเด้อผม
พู้นน่ะ
ติดโอพีโอพีติดตรงเดงตรงเดง โอ้โห
โอ้ย
โอ้
หลังนี้พี่น้องได้หลายคัก
นี่ได้เยอะสายเป็นแหลมนี่ พี่น้องเบิ่งนี้
หลังนี้ได้หลายหลาย
เป็นจังไดลังนี่ งามงาม งามอยู่เด้อสาวแหลม โอ้โห ไปยังกระโดด
โดดดองเด้งดองเด้ง โอ้ โดดออกแล้วว่าต้น อื
เนี่ย
ม โอ้ย มันไอ้ปลากระเดิด
ปลาอีเดือดปลาอีเดือด
หลัง
อืมอืมคุณน่ะสาวแหลม ดูสิดูสิ โอ้ ตอนนี้มืดปานไหนเนาะสาวจังเลย
จ้ะ
เอาปลาอะไร
อืมอืม
ปลาหัวปลา
โอ้ยพี่น้อง
ว้าวว้าว
อ๋อ <laughs>
อ๋อนะ อืมอืม
โอ้
เอ้ย
ยหลังใดก็ฟุยๆแท้เนาะมื้อนี้
ตรวจตรวจเนาะเอาเรียน
มื้อนี้
เฮียรถสุดเด็ดนี่
<laughs>
อืมอืมกันนะ เฮ้ย
อือฮึ
โอ้ย
ปลา
บ่ปานใด ว่ากะ
ปลาใหญ่งามงาม
หมันหมันอยู่หมันอยู่ปลาขาวเด้อพี่ ขาวมน นี่ขาวมน เนาะ อืออือ เป็นแดงๆขาวแนม
เอาล่ะ
อู้อู้
โอ้พี่น้องปลาดเอามาใกล้ๆ
โอ้ปลา เอาหลังนี่มันหลายแค่สาวอย่างเดียว
โอ้
ต้นแหม่
พี่น้อง
ปลาตัวนี้เนาะ
เอ้ย
ปวด
พู้นน่ะ
ตายเนาะอู้ ได้เบิดอยู่เด้ ตัวใหญ่แท้ปลาขาวมือนี่ อู้เนี่ยปลาคออะไร
สวดตุ๊บตับตุ๊บตับ
อ้าทางนี้คือเป็นจังได
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเพิ่นได้ปลาใหญ่
มันกุ้งหรือเปล่านะ จังไดสาวจังแล่มดัง ปลาคือเตียนแท้ กันนะจะจ่อกันนะ
โอ้ย
โอ้ย เอางามงาม เอาวิ่งนะพี่น้อง โอ้ย สองหลังพุ่นเขา เขายามแล้วเขาก็เอามาเลยเนาะสาวแหลมปลาหยังปลาหยังปลาหยัง
ปลาใหญ่พี่น้อง ปลานิลบ่
เอาปลานิ้น
ปลานิลน้อย
ไม่ปลานิ้นเสยพี่น้อง
อืมได้ปลานิลน้อย
อืม ปลานิ้นไหมพี่น้อง ปล่อยซะเนาะ เพิ่นท่านใหญ่อยู่พี่น้อง เอาปลางามแท้สาวเนี่ย พุ่นไหม
อืม
อ้าเถอะ
มื้อนี้ปลางามงาม
พุ่น
บ่มีปลาบ่อนคือจั่งสระเราเนาะ
กุ้งเด้อสาวแหลม กุ้งกุ้งกุ้ง บ่หลาย
บ่หลายพี่น้องมีได้กุ้งแต่ว่าบ่หลาย
เอาสุดท้ายพี่น้อง ของรอบแรกเนาะสาวจันแรมเนาะ
นะคะ ซาด้วยนี่ก็น้ำ
น้ำใสดีเนาะ
น้ำใสๆค่ะ
โอ้โห พูดพี่น้องโอ้กุ้ง งาน
กุ้ง
กุ้งมันเยอะเนาะ เขย่าเขย่าพี่น้องทอด มีการทอดกุ้งเนอะ งามยุกกุ้งครับเนี่ย
กุ้งงามงาม พี่น้องรอบแรกของเราค่ะ
ครับผม สองหลังนี่ก็สิเอากลับไปแล้วเนาะสาวจันแรมเนาะ
อ่า พี่น้องสองหลังเออสองหลังว่าซั่น รอบแรกค่ะพี่น้องถ้ารุ่นรอบสองนะคะพี่น้อง
รอบแรกก็งาม ครับผม
ยามรอบสอง
ว้ามันงั้นไปเบิ้งไปร้อยเบิ้งปลากัน ไปร้อยเบิ้งปลา ไปร้อยพี่น้องเบิ้งปลากัน เออน้อง ลาก เอาตัวยกเลยเด้อ โอ้รอบนี้เลยครับพี่แหลม
อืม อ๋อ
โอ้ย
พี่น้อง
ค้นพบเหยื่อเด็ดแล้วพี่น้อง
โอ
คุณบาตุน้บริสิเอาห้ำ
ยเปลี่ยนเหยื่อแม่มานคักมานเนี่ย
โอ้โหดไล่ตายจนแล้ว
ป๊าดได้บักหลายนึงพี่น้อง
นักคักนักเนี่ย
อืม
ว้า
ป๊าดสิได้หลายคัก โอ้ยเราสิเอาเหยื่อนี่แหล้วเนาะบ่ต้น
เอ้ย พอตรงเดี๋ยวเงี้ยนี่แหละพี่น้องมาที่นี่
อืม
เอาอีกแล้วบอกสาวจะเล่น
เหยื่อเพิ่นทันได้เบิดอยู่บ่ต้น นั่น
เดี๋ยวเริ่มมาต้นต่างก่อน
ล้างก่อนพี่น้องเหยื่อทันได้เบิดอยู่ หลังนี้เหยื่อทันได้เบิดอยู่เนาะบ่ต้น
ขี้ต้มเกาะทัน แล้วก็มี เฮียเพิ่นก็หลาย ไง ยังยังว่าหมานนี่เท่าไหร่มา
ยังได้อยู่ค่ะ
หนังเออ ปัว
อืม อืมเหยื่อทันได้เบิดอยู่พี่น้องเอ้ย
เขายามไว้เติบ บ่แม่นเท่าแล้วเพิ่นบ่ละลายซ้ำอันนี้ อันนี้ห้ำเด้อพี่น้องห้ำมาเพิ่นละลายไว้พี่น้อง <laughs> เปลี่ยนแดงๆ
อืม
โอ้
อืมยังได้อยู่พี่น้อง
บ่หมันหางแรกคือหมันครับเดี๋ยวสาวแหลม
เสียงรถเขาเจ้าลากเข้าอยู่ค่ะ
อ่าอ่าสองนี่ นี่ใช่ไหม โอ้ได้อยู่ได้อยู่ บ่บ่ปานใดเด้อพี่น้อง แต่ก็พอได้อยู่ เงียบเพิ่นก็ทันได้เบิดอยู่พี่น้อง อืมเงียบเพิ่นทันได้เบิด อืม บ่คือห้ำเนาะสาวเนาะสาว ห้ำนี่รอบสองนี่ประมาณส่ำนี้พี่น้องสามนาทีเนาะ รอบนี้เพิ่นทันได้ปานใดอยู่ <laughs> โอ้ยลอยหลอแต่ว่ามีแต่กุ้งเด้อพี่น้อง รอบสอง
ยามเร็วพร้อมโพดบ่ว่าซั่น
ย่านอยู่สาวจันแหลม
เราต้องกะเวลาใหม่ค่ะพี่น้อง
ครับผม ครับสำหรับเหยื่ออันนี้เนาะสาวจันแหลมเนาะ
จ้า ระยะ
ถ้าเหยื่อห้ำมีเพิ่นเข้าเด้เพิ่น แสดงว่าเราต้องอยู่โดนกว่านี้ประมาณครึ่งชั่วโมงเด้อพี่น้อง เหยื่อเด็ด กำลังลองใหม่พี่น้องบ่บ่ทันได้รู้เวลายามเพิ่นเนาะ <laughs> บ่หลาย เออ ไม่เยอะเลย เป็นยังไงสาวแหลม หลังนี่
อืม อาหารเพิ่นทันได้เบิดพี่น้อง
<laughs>
ยกขึ้นมาได้อาหารก็ยังเหลือหลายอยู่เนาะ
เพิ่นบ่ทันได้ละลาย เวลาทันได้ ดีพี่น้อง กะเวลาทันได้ถูก
กะเวลาทันได้ถึง
พี่น้อง <laughs> เต้นลงเลงลงเลง หลังสุดท้ายพี่น้อง ของค่ำคืนนี้เนาะสาวจันแรมเนาะ
จ้ะ
ยามแล้วก็สิพาพี่พาน้องไป เอาขิงเงียเอา หัวหานออกเบิ่งพี่น้องว่าสิได้หลายปานใด อืม มิดเด้อพี่น้องบ่ รอบสองนี่บ่ปานใด บ่มีเลยล่ะ เอาอยู่บ่ เอาอยู่
เด้เพิ่นอยู่ในอั่นหัวอาหาร
โอ้หลายอยู่พี่น้อง
เพิ่นอยู่ในอั่นอาหารแหมพี่น้องบ่เห็นตัวเพิ่น
มีอยู่มีอยู่ เป็นกุ้งเนาะสาวจันแรมเนาะ ไปไปล่างสาวแรม
ไปล้างก่อนนะพี่น้อง
ที่เดิม ที่เดิมคือหม้องเก่าเลยพี่น้อง อืมนี่พี่น้อง งามครับ นะ นะเอาต้นเท้ากัน กุ้งก็หลายตัวสาวเนี่ย เอาพี่น้อง นี่ เห็นแล้วเอาแล้ว เฮ้ย บ่ได้ งามบ่พี่น้อง สุดยอดดีๆเนาะแถวนี้เนาะ เอาไปที่นี่ก็สิได้ พาพี่น้องกลับบ้านเนาะสาวจันแรมครับผม
จ้ะเบิ่งเดี๋ยว
เอาเครื่องตาสาวแรม
ได้เครื่องกับตาพี่น้องนะพี่น้องเดี๋ยวพาพี่พาน้องกลับก่อนเด้อค่ะ
ครับผม ครับผมเบิ่งยอดรวมกันแล้วก็สิได้กลับบ้านเนาะสำหรับเอ้าเอียงล่ะสาวจันแรมแล้วคลิปนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับ
จ้ะ สวัสดีค่ะ
ไปสาวจันแรม
ก็แบบมืดๆจักหน่อยแล้วค่ะลืมไฟ อันหนึ่งค่ะพี่น้อง